ตามมา เพราะฉะนั้นอันนี้ป่วยใจนะครับ แล้วทำให้ป่วยกาย อารมณ์ อารมณ์ก็คือทุกคนมนุษย์มนุษย์ทุกคนมีอารมณ์ สิ่งที่ทำร้ายเราทุกวันนี้ความคิดก่อให้เกิดอารมณ์ อารมณ์เป็นสิ่งที่บ่อนทำลายเรา บ่อนทำลายความสุขในชีวิตเรา เพราะเราบริหารจัดการอารมณ์เราไม่เป็น จิตวิญญาณก็คือความรู้สึกว่าเรามีตัวตนอยู่ คำถามแบบปรัชญานิดนึงก็เราเกิดมาทำอะไรบนโลกใบนี้ และชีวิตที่เหลือเนี่ยฉันคือใคร ฉันจะใช้ชีวิตต่อไปยังไง ท่านพุทธทาสมี มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งชื่อคู่มือมนุษย์ มีท่านไหนเคยอ่านคู่มือมนุษย์บ้างครับ คู่มือมนุษย์เนี่ยในบทที่หนึ่งเลยธีมหลักของหนังสือเล่มนี้
ยืนยืนที่เดิม
ตั้งคำถามว่า
ที่ ที่ห้องประชุม
เราเกิดมาทำอะไรบนโลกใบนี้ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำอะไรบนโลกใบนี้นะครับ ชาตินี้ทั้งชาติเกิดมาฟาวเลย เกิดมาก็ใช้ชีวิตอยู่ในสังสารวัฏ ทำงานหาเงินเรียนหนังสือจบ เรียนหนังสือจบ ทำงาน ทำงานหนักผ่อนรถผ่อนบ้านจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เสร็จแล้วเดือนถัดมาก็ทำงานหาเงินผ่อนรถผ่อนบ้านจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ชีวิตมันจะเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสาร เพราะฉะนั้นคำถามก็คือเราต้องรู้ว่าเราเกิดมาทำอะไรบนโลกใบนี้ สี่อย่างนี้คือสิ่งที่เราต้องดูแลตัวเรา อันนี้ก็จะเป็นภาพ ที่จะชวนพวกเราพิจารณา เป้าหมายในชีวิตตอนนี้ถามว่าฉันต้องการอะไร เราต้องการความสุขสงบในใจ เราต้องการสุขภาวะองค์รวมนะครับ ถ้าเราอยากได้ตัวนี้ สิ่งที่เราต้องดูแลตัวเราคือ holistic health หรือสุขภาพรวมองค์รวม สุขภาพองค์รวมตัวนี้ สิ่งแรกที่ต้องทำคือร่างกายกับจิตใจ ร่างกายเราก็ฝึกหายใจ ฝึกเคลื่อนไหว ฝึกออกกำลังกายโยคะ ชี่กง ไทเก๊ก พวกนี้ หรือใครเป็นนักวิ่งนะครับ ใครเป็นนักวิ่งอย่างคุณหมอเป็นนักวิ่ง เป็นพวกเอ่อไทร เป็นพวก sportsman เอ่อก็ออกกำลังกายตัวนี้ไป จิตใจ เราต้องดูแลจิตใจ เราต้องให้อามันให้อาหารใจ วิธีดูแลจิตใจก็คือเราต้องฝึกสติ เราต้องรู้เนื้อรู้ตัวกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเรามีสติ เราบริหารใจเราได้ เราจะควบคุมอารมณ์ของตัวเราได้ ภายใต้อารมณ์ที่เราควบคุมได้ เราจะเริ่มมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่อยู่รอบข้าง คนที่อยู่ในครอบครัว คนที่อยู่ในชีวิตของเรา เราเข้าใจตัวเรา เราเข้าใจคนอื่น เมื่อเราเข้าใจตัวเรา เราก็จะเข้าใจคนอื่นว่าคนอื่นเขากำลังคิดยังไง เขากำลังรู้สึกยังไง เพราะด้วยความเป็นมนุษย์ของเราอ่ะ มนุษย์ทุกคนเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเราเข้าใจตัวเราเพื่อที่เราจะมีสังคมเข้าใจคนอื่น เมื่อเราเข้าใจตัวเราสังคมคนอื่น เราก็จะเริ่มพัฒนาตัวเราไปหาเป้าหมายสูงสุดในชีวิต คนที่เรียนสาย marketing มาเขาจะเรียนเรื่องห้า ห้า need ของมัสโลนะครับ ความปรารถนา
Basic need
ห้า อย่าง ห้า need ของมัสโล สูงสุดเลยเนี่ยมัสโลใช้คำว่า self actualization คือการที่เรากลับมาตระหนักรู้
Self actualization
แล้วก็สามารถที่จะใช้ศักยภาพสูงสุดของความเป็นมนุษย์ในตัวเรา เพราะว่าในตัวพวกเรายังมีศักยภาพอย่างล้นเหลืออยู่ คำถามคือฉันต้องการเอาศักยภาพนี้ไปแบ่งปันไปช่วยเหลือผู้คนในชีวิตยังไง ดูแลร่างกายท่านพุทธทาสบอกว่า รักษาใจตัวเองให้ดีเท่านั้น อย่างอื่นจะดีไปด้วย ทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเราคือสุขภาพที่ดี ไม่มีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อะไรในชีวิต จะมาชดเชยกับความล้มเหลวในสุขภาพได้ จุดเริ่มต้นของความล้มเหลวในชีวิตคือการไม่สำเร็จในสุขภาพ หลายๆคนมีเป้าหมายชีวิต มีสิ่งที่ต้องทำ มีสิ่งที่ต้องดูแลเยอะแยะเต็มไปหมด แต่พอป่วยกายขึ้นมาเท่านั้นแหละ ไอ้ฝันที่อยู่ข้างหน้าดับสลายไปหมด เพราะฉะนั้นก็ชวนพวกเรากลับมาดูแล เสร็จแล้วต่อไปขอให้ยึดหลักว่าเราจะต้องรอดชีวิตอยู่ได้ และดีขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงขีดสุด หลังจากนั้นก็ให้ช่วยผู้อื่น ให้ถือว่าการช่วยผู้อื่นเป็นหน้าที่ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ อันนี้คือเป้าหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ ถ้าถามว่าฉันเกิดมาในโลกนี้เพื่ออะไร คำตอบยอดฮิตมากเลยนะครับ ถามใครก็ตาม คน คนชาวพุทธจะบอกเกิดมาใช้กรรมนะครับ เกิดมาใช้ ไม่ใช่นะครับ เป้าหมายชีวิตเราคือ serve mankind ฉันเกิดมาเพื่อที่ฉันจะช่วยเหลือแบ่งปันให้กับผู้คนบนโลกมนุษย์บนโลกใบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันได้ทำเพื่อผู้อื่น สิ่งที่ฉันได้จะเรียกว่าคุณค่า ฉันจะสามารถกลับมาสัมผัสกับคุณค่าในตัวของฉัน ภาษาจิตวิทยาใช้คำว่า self esteem หรือการเคารพนับถือในตัวเอง ทุกวันนี้ในสังคม คนที่รู้สึกว่าเราตัวเล็กตัวน้อย คนที่รู้สึกว่าฉันมันไร้ค่า ฉันมันก็เพราะว่าเขาด้อยค่าตัวเอง เขาเขาด้อยค่าตัวเอง เขาไม่เข้าใจ เขาไม่เห็นคุณค่าตัวเอง เขารู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเขา เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทำได้คือเราสร้างเป้าหมาย เป้าหมายของฉัน สิ่งอะไรคือสิ่งที่ฉันอยากทำ แล้วสิ่งนี้มันจะกลับมาส่งเสริมชีวิตฉันยังไง อยากดูสุข